สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้ว หลังจากพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวมาหลายที่แล้ว วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาหาอะไรทานอร่อยๆกันครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินในจังหวัดชุมพรก็ต้องที่นี่เลยครับ ถนนกรมหลวงชุมพร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟจังหวัดชุมพรครับ เดี๋ยวลองเดินสำรวจกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าทานบ้าง แต่ที่รู้ๆมาก็จะมีผัดไทยกับหอยทอดนะครับ ที่เป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ แต่เมื่อสำรวจดูแล้ว เราก็เห็นว่ามันมีหลายร้านมากครับ ที่ขายผัดไทยและหอยทอด เลยตัดสินใจว่าร้านไหนที่คนเยอะที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าร้านนั้นกันครับ เจอแล้วครับเพื่อนๆ ร้านนี้คนเยอะมาก ร้านเจ๊แจงหอยทอด วันนี้ลองสั่งหอยทอดธรรมดาไปนะครับ เรามาดูกันว่ารสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ร้านนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากเลยนะครับ แอบดูตอนทอดก่อนนะครับว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหน แต่ขออยู่ห่างๆแล้วกันนะครับ กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ ที่นี่ไม่ใช่มีแต่หอยทอดนะครับ แต่ยังมีผัดไทยที่ขึ้นชื่ออีกอย่าง ตอนนี้น่าจะใกล้แล้วครับเพื่อนๆ หอยทอดเหลืองอร่ามเลยทีเดียว เสร็จแล้วครับ หอยทอดร้านเจ๊แจงชุมพร สีสันหน้าตาสุดยอดเลยนะครับ แถมหอมมากๆเลย ขออนุญาตลุยก่อนเลยนะครับ ยั่วๆครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง ลืมบอกไปว่ารสชาติหอยทอดจะอร่อยมันขึ้นอยู่ที่น้ำราดด้วยนะครับ เรียบร้อยใช้เวลาไม่นานเลยครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไมลูกค้ามารอหน้าร้านเยอะมากๆ วันนี้รายการนกขมิ้น on tour ก็ขอจบรายการเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆชอบกันไหมครับพาไปเที่ยวด้วยพาไปกินด้วยแบบนี้ถ้าชอบอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของรายการนกขมิ้น on tour อีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ